สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมนะครับผม พ้อกันกับผมบ่าวศักดิ์ คักเอาโลด Channel นะครับผมท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ 1 ตุลาคม 2566 นะครับผมท่านผู้ชมครับ วันนี้นะครับผมเดี๋ยวบ่าวศักดิ์จะพาท่านผู้ชมมาสรุปตัวเลขนะครับผมที่ผมได้ไปหานะครับ ที่ผมได้ไปหาตามสถานที่ต่างๆ เพื่อเป็นแนวทางให้กับท่านผู้ชมนะครับผมท่านผู้ชมครับ เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งของรัฐบาลไทยนะครับผมท่านผู้ชมครับ งวดวันที่ 1 ตุลาคม ก็คือวันนี้นะครับผมท่านผู้ชมครับ วินาทีสุดท้ายนะครับผมท่านผู้ชมครับ ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวศักดิ์คักเอาโลดด้วยกันแล้วกันนะครับผมท่านผู้ชม ดูเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับผม สถานที่ต่างๆที่ผมได้ไปติดตามหรือว่าตามหาตัวเลขนะครับท่านผู้ชมครับ มาเพื่อเป็นแนวทางให้กับพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับผม คนแรกเลยนะครับผมน้องนโมนะครับ น้องนโมเทวดาน้อยนะครับผม คุณตามั่นใจ 1000% นะครับท่านผู้ชมครับ ก็มีตัวเลขที่ 47 แล้วก็ 047 นะครับท่านผู้ชมครับ 47 แล้วก็ 047 นะครับท่านผู้ชมครับ งวดนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ก็ดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ตัวนี้ของน้องนโมเทวดาน้อยนะครับผม คุณตาเป็นคนมั่นใจ บอกว่าฝันดีมากเลยนะครับท่านผู้ชม อ่ะ แคปไว้กันแล้วกันนะครับเด้อท่านผู้ชมครับ แล้วคนที่สองนะครับผมของน้องนาเดียนะครับ น้องนาเดียไปร้องเพลงที่ศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสานนะครับผม ไปร้องเพลงที่ศาลแม่ฮันนี่นะครับ ได้เป็นตัวเลขตัวนี้นะครับท่านผู้ชมครับ น้องนาเดียได้เข้าแล้วสองงวดซ้อนนะครับผม งวดนี้งวดที่ 3 นะครับ เมื่อนั้นเพิ่นก็ไปจุดธูปได้นะครับ 391 นะครับผมท่านผู้ชมครับ แล้วก็ปิงปองได้ 44 นะครับผมท่านผู้ชมนะครับ 391 แล้วก็ 44 นะครับผมของน้องนาเดียนะครับ ที่ศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสานนะครับผม สองงวดซ้อน งวดนี้งวดที่ 3 ก็ลองลุ้นดูนะครับท่านผู้ชม ดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับ สรุปตัวเลขสถานที่ต่างๆนะครับผม น้องนาเดียที่ศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสานนะครับ นะ แล้วก็น้องนาเดียไปที่ศาลเจ้าพ่อปู่ขุนหาญนะครับท่านผู้ชม เลขธูปได้ 816 นะครับ 816 แล้วก็ไข่ให้โชคให้ 00 นะครับท่านผู้ชม นี่ก็คือนะครับผมท่านผู้ชม ศาลแม่ฮันนี่กับศาล เจ้าพ่อปู่ขุนหาญนะครับผมท่านผู้ชมครับจะเป็นเลขตัวเดียวกันนะครับเพราะว่า6กับ9เป็นตัวเดียวกันนะครับท่านผู้ชม ก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับผมท่านผู้ชมครับ งวดที่2นะครับผมของปู่ขุนหาญที่ให้โชคกับน้องนาเดียนะครับผมครั้งนี้เป็นครั้งที่2นะครับถ้าเข้า นะครับท่านผู้ชมครับ ตามนี้เลยนะครับ ต่อมานะครับผมเป็นเลขสายไฟผูกคอตายนะครับผมที่คุณตาน้องนโมไปทำพิธีขอโชคลาภวันนั้นนะครับท่านผู้ชมครับ ถ้าท่านผู้ชมติดตามคลิปบอสก็จะเห็นนะครับผมว่าได้เลขตัวใดนะครับ เลขใด160ครับผมอายุผู้ตาย24 ปีนะครับเกิดพ.ศ. 2542นะครับผมท่านผู้ชมครับ ไปตามความฝันแล้วก็ยังได้เลขตัวเดิมนะครับท่านผู้ชมครับไม่มีเปลี่ยนแปลงนะครับ160แล้วก็24นะครับท่านผู้ชมครับก็ดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ท่านบอกครับผมแคปไว้ด้วยครับเด้อนะครับวินาทีสุดท้ายแล้วนะครับผมวันนี้นะครับ ต่อมานะครับผมความฝันของผมนะครับผม ความฝันของบ่าวศักดิ์เองนะครับผมที่ศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสาน ตรงเลขหลักกิโลนะครับผมหลักกิโลที่ศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสานนะครับ ความฝันผมนะครับผมจุดธูปได้198ครับ เลขฝาน้ำแดงได้91แล้วก็26นะครับท่านผู้ชมครับ ตามความฝันของผมนะครับผม ท่านผู้ชมก็ลองพิจารณาดูนะครับผมว่า จะเป็นแนวทางให้กับท่านผู้ชมได้ไหมนะครับท่านผู้ชมครับก็ลองดูนะครับผม ตอนนี้เป็นเลขของแม่นอมนะครับแม่นอมผู้มีโชคนะครับผมที่ศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสานนะครับ แม่นอมยายปากแดงนะครับผมท่านผู้ชม จุดธูปได้370นะครับแล้วก็ปิงปอง92กับ26นะครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ ก็เราพิจารณาดูนะครับ แม่นอมยายปากแดงนะครับผมจุดธูปได้370ปิงปองได้92นะครับผมแล้วก็กันไว้น้ำ2 26นะครับ นะครับต่อมานะครับผม หลวงพ่อเปิดทรัพย์นะครับผมหลวงพ่อเปิดทรัพย์วัดบ้าน กกขานะครับ วัดบ้านกกขาย่าศรีปทุมมานะครับผม จุดธูปได้047ครับผมพี่น้องครับแล้วก็ CMC ได้89นะครับแล้วก็86นะครับ ท่านผู้ชมกับ86นี่คือกันไว้นะครับผม041นี่คือกันไว้นะครับเพราะว่า7กับ1เป็นเลขตัวเดียวกันนะครับท่านผู้ชม ก็ดูเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะครับ หลวงพ่อเปิดทรัพย์วัดบ้านกกขานะครับผม นี่นะครับ แล้วก็หลวงพ่อเปิดทรัพย์อีกครั้งหนึ่งนะครับผม ไปย้ำตัวเลขว่าจะได้ตัวเดิมไหมนะครับผมท่านผู้ชมครับ ก็ได้ตัวใหม่มาอีกนะครับท่านผู้ชมครับ เป็นเลขธูป 549 นะครับ แล้วก็เลขกระถางธูปได้ 74 นะครับผมท่านผู้ชมครับ เป็นการย้ำตัวเลขนะครับ หลวงพ่อเปิดทรัพย์นะครับผม ศาลเจ้าพ่อดงภูดินนะครับท่านผู้ชม ปู่ฤาษีนะครับผม เจ้าพ่อดงภูดินเฮานะครับ ปู่ฤาษีเพิ่นให้บนล่างมาเลยนะครับ จุดธูปได้ 17 นะครับผม ไปครั้งแรกนะครับ จุดธูปได้ 17 นะครับ แล้วก็ตรงพื้นนะครับผมได้เลข 278 นะครับ ศาลเจ้าพ่อดงภูดินนะครับผม 278 กับ 17 นะครับ ตัวนี้ไปครั้งแรกนะครับผม ของงวดประจำวันที่ 1 ตุลาคมนะครับ ไปครั้งที่ 2 นะครับผมท่านผู้ชม ไปย้ำตัวเลขนะครับ ได้มาตัวนี้ครับผม 588 เลขธูปนะครับ แล้วก็ 568 นะครับ นี่คือไปย้ำตัวเลขนะครับผมท่านผู้ชมครับ ไปครั้งที่ 2 ของงวดวันที่ 1 นะครับผมท่านผู้ชมนะครับ ก็ เพื่อเป็นแนวทางนะครับผมท่านผู้ชมครับ เพื่อท่านผู้ชมชอบนะครับผม ศาลเจ้าพ่อปู่ขุนหาญนะครับ เลขธูปได้ 315 นะครับ ไข่ให้โชคได้ 29 นะครับผม กันไว้นำ 26 นะครับผม เพราะว่าเลข 9 กับเลข 6 เป็นตัวเดียวกันนะครับท่านผู้ชมครับ 9 กับ 6 เป็นตัวเดียวกันนะครับ 315 แล้วก็ 29 กัน 26 นะครับ ครับผมท่านผู้ชมครับ ชัดเจนเนาะครับเนาะ ตัวนี้ของหลวงปู่หมุนนะครับผม ทิตตสีโลนะครับ วัดบ้านจานนะครับผม 026 นะครับ เลขของหลวงปู่หมุนนะครับผม 026 นะครับ ท่านผู้ชมครับ งวดประจำวันที่ 1 ตุลาคมนะครับผม 026 นะครับ หลวงปู่หมุน ทิตตสีโลนะครับ ท่านผู้ชมก็ดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับผม ต่อมานะครับผม ศาลพ่อปู่เทพเนรมิตนะครับผม บ่แม่นปู่เทพเด้อครับเด้อ คนละอันนะครับผม ตัวนี้ศาลพ่อปู่เทพเนรมิต นิรมิตนะครับผม เลขธูปเพิ่นได้ 641 นะครับ เซียมซีได้ 74 แล้วก็ 47 นะครับท่านผู้ชมครับ ศาลพ่อปู่เทพเนรมิตนะครับผม คนต่อมานะครับ เป็นของ ท้าวเซียงลีนะครับผมตำนาน หลายร้อยปีนะครับผมท้าวเซียงลี นะครับผม ให้โชคนะครับ ท้าวเซียงลีห้วยทับทันนะครับธูปได้041นะครับท่านผู้ชมครับ ธูปได้041นะครับ งวดประจำวันที่1ตุลาคมนะครับผมท่านผู้ชมครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับ041นะครับท้าวเซียงลีห้วยทับทันนะครับ วัดสระกำแพงใหญ่นะครับผมหลวงปู่เครื่องหลวงปู่เครื่องนะครับผม ไอ้ไข่ให้โชคนะครับผมจุดธูปได้182นะครับ182 CMC ได้80นะครับ ท่านผู้ชมที่ได้ติดตามคลิปนะครับผมก็จะเห็นนะครับ ธูปได้182นะครับ CMC หรือว่าปิงปองนะครับได้80นะครับ วัดสระกำแพงใหญ่หลวงปู่เครื่องนะครับผม ไอ้ไข่ให้โชคนะครับ แล้วก็เลขของ แม่สถาพรนะครับ หรือว่าป้าสถาพรเทวดาน้อยยายมีนะครับท่านผู้ชมครับ ยายมีเป็นกระให้101นะครับแล้วก็เทวดาน้อยให้074นะครับท่านผู้ชมครับแล้วก็ความฝันของคุณแม่สถาพรนะครับ902โอ้901นะครับท่านผู้ชมครับ ชัดเจนเนาะครับเนาะ คนสุดท้ายนะครับท่านผู้ชมครับปู่เทพนะครับ ปู่เทพนักบุญนะครับผม ที่สถานปฏิบัติธรรมทิพย์สถานนะครับผม ตัวเลขเพื่อนนะครับท่านผู้ชมแคปไว้เลยนะครับผม ปู่ให้มาเพื่อเป็นแนวทางนะครับผมท่านผู้ชมครับเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะครับสลากกินแบ่งหวยรัฐบาลไทย นะครับงวดประจำวันที่1ตุลาคม2566นะครับท่านผู้ชมครับ นะครับผมก็คือสรุปตัวเลขนะครับผมท่านผู้ชมครับที่ผมได้ไปตามหานะครับสถานที่ต่างๆนะครับสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะครับท่านผู้ชมครับเพื่อจะมานำมาเพื่อเป็น แนวทางให้กับท่านผู้ชมนะครับผมเพื่อในการเสี่ยงโชคนะครับท่านผู้ชมครับเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังแรงใจด้วยนะครับผมท่านผู้ชมครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมทุกคลิปของบ่าวศักดิ์คักเอาโลดนะครับผมขอให้ทุกท่านมีโชคมีลาภงวดนี้ขอให้เฮงๆปังๆกับทุกท่านเลยนะครับผมสวัสดีครับ